เกมอะไรให้ทายอย่างเงี้ยเหรอเหมือนตอนรับน้องงี้ไหมโอ้ยเธอชิลมากกระจอกมากเลยอะ ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย ทำอะไรวันนี้จะพาทำอะไร
มีกิจกรรมให้ทำ
ยิ้มอย่างนี้
แก้เครียด
เตอเดอเดอ เตอ
เห็นเห็นอะไรไหม
เดอให้ทำอะไรให้เอามือล้วงเล่นเกมอย่างเงี้ยหรอก็คือให้ล้วงอย่างงี้
มันคืออะไร
โอ้ยเธอชิลมาก
กระจอกเหรอ
กระจอกมากเลยอะ เอาอย่างนี้ถ้าเขาชนะ มุกก็ไปอมล้างรถให้เขา รถเขาเลอะเนี่ย
แค่เนี้ย
มานี่
สบาย
มาดูก่อนมันเลอะเทอะเต็มไปหมดเลยเนี่ยนี่จะมี อย่างเงี้ยไม่ได้
ชิวๆโถ่เอ้ย
สบาย
ล้างธรรมดาง่ายไปใช่ไหม ใส่บิกินี่ล้างให้ฉันแล้วเธอต้องเต้นด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคไหม
ทำไมต้องใส่บิกินี่
ฉันให้เธอยืมบิกินี่บิกินี่ ไปเลือกเอาไปเลือกบิกินี่เอาในโกดังตัดภาพไปดูบิกินี่ของเจฟฟี่
ถ้าบอสแพ้นะ
เธอจะเอาอะไร
ขอวันเดียวเป็นเบ้ทีมงานหนึ่งวัน ขอเลยแบบ บอสหิวข้าวอ่ะซื้อหน่อยห้ามโกรธห้ามด่า
ได้
พูดแล้วนะ
ฉันเสียเปรียบอะ
ด่าในใจก็ห้ามนะ
เอาอะไรของเธออ่ะมาเริ่มเลยแล้วคิวฉันห้ามหายนะ
เปิดมาคิ้วหายฮาเลยนะโอเค
โอเคมาเอาเลยนะ
เดี๋ยวพร้อมนะ เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง
โอ้ ย
ให้ให้สัมผัส ห้ามจิ้มแบบนี้ให้สัมผัส เอาความมือลง ลงมันไม่ได้อยู่ข้างบน ฟังฟังตื่นเบิร์ด
เอ้ยเขาว่าตับหมู
ยังไม่โดนเลย
ไม่ใช่เหรอเขา
ยังไม่เห็นว่าโดนเลย
เขาทายเขาทายได้เรื่อยๆจนกว่าเขายอมแพ้โอเคไหม
ไม่รู้ไม่รู้
ตัวอะไรอ่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นยังไงอีก
มันมันหยุยหยุยมันหยุยหยุยมันเย็นเย็นมันเย็นเย็น
โอเครูปนะรูปอย่าจิ้ม
อันนี้สัตว์มีชีวิตไหมพูดแค่คำเดียวมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต
ไม่มี
ตายแล้วใช่ไหมหรือเคยตายแล้วเคยมีชีวิตไหม
เคยตายเลย
เคยมีเคยเคยมีชีวิตเคยมีชีวิตไหมเธออย่าโกงฉัน
ไม่เคย
เคยมีชีวิตเหร เอาดีๆอย่าโกหกมีมีชีวิตไหม
ไม่มีครับ อันรูปสักที
เยลลี่
ไม่ใช่ ให้ตอบสามครั้ง
ไม่ได้ตอบจนกว่าฉันจะพอใจ
โอ้โหตาย
กูแพ้อย่างเดียวเลย ให้โอกาสตอบครั้ง
ได้นะ
อ่ะ
ที่สอง
อ่ะครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
อ่ะจับมือเขาแบบ เฮ้ยทำไมมันขยับอ่ะทำไมมันขยับอ่ะ อ่ะเขาว่าปลาหมึกก็ได้อ่ะเขาว่า
ไม่ใช่
มันต้องเย็น มันขยับดึงดึงไส้กรอกไม่ใช่นิ่มเกินไปเยลลี่
ไม่ใช่ เขาให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้าย
ขออีกทีหนึ่ง เธอทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
เอาอันนี้วางกับที่ไหม
วางกับที่เลยเนี่ยนิ่ง
ห้าม นิ่งๆห้ามโกง
อ่าอ่าอ่า
ๆไม่โกง
อ้ารู้แล้วเต้าหู้ไข่
ชิบหายแล้วมุก
ใช่ไหม
ถูกต้อง
เต้าหู้ไข่ ได้เฉย หนึ่งแล้ว
ใกล้
ใช่
โห
ทำไมต้องร้องด้วยอ่ะ มันมันน่ากลัวเหรอ
หามาจากทะเล
แสดงว่ามีชีวิตใช่ไหม กุ้งหอยปูปลาอะไม่กลัว
พร้อมก็ล้วง
แต่ว่าแต่ถ้ามีชีวิตมาคือตายแล้วถูกไหมมันกัดเขาไม่ได้ใช่ไหมไม่อันตรายนะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่เล่นอันตราย
อ่ะไม่เรื่องอันตรายนะ เอ้ยอย่าดิ อย่าพูดดิเขา
ห้านิ้ว
โดนแล้ว
ห้านิ้ว
อะไรมาถูมือ มันคือตัว
ไม่มีกิน
อย่าอย่าอย่าอื้ออย่าอื้อไม่ไม่กล้าจับ
ขอห้านิ้ว
กระจอกมากกระจอกมากเลยอ่ะ
ใจเย็น
มาแมลงแมลงใช่ไหม
แมลงอะไร
มันคือแมลง
แมลงอะไร
โอ้ชิบหายยากเลย ทะเลมีแมลงอะไรแมลงเต่าทอง เอ่อไส้เดือน
แมลงไส้เดือน
เอ่อแมงดา
สักแมลงเถอะ
แมลงทะเลอะตอบแมลงทะเล
แมลงทะเล
ผิด
ผิดเหรอแล้วทะเลมีแมลงว่าฉันจะรู้ไหมอะเอ่อแมลงอันนั้นรถด่วนรถด่วน
ไอ้จับอีกก่อนถ้าจะตอบอีกจับอีกก่อน
อ่างานกูแล้ว ค่อยๆลง
เกลียดอะพี่อ้อม ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกทอด
ตอบยังตอบ
ปลาหมึกแห้งปลาหมึกแห้ง
เอา
ตอบยัง
ตอบแล้ว
จริงยัง
คำตอบที่สอง
ผิด
ไม่ใช่ปลาหมึกเหรอ
ไม่เหลืออีก
ไม่ใช่ ให้โอกาส
คำตอบหนึ่ง
โหมันเยอะด้วยอ่ะ หญ้าเหรอหญ้ามาแกล้งว่าเป็นแมลงทำไมฉันต้องจับเองไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวมันตำเดี๋ยวมันตำนิ้ว
กลัวไม่โดนไง
มันตำนิ้วด้วยเหรอตัวอะไรตำนิ้วแมงสาบ
ตอบยัง
แมงสาบใช่ไหมแมงสาบตายแล้วเหรอ
ตอบ คำตอบที่สาม
มันต้องมีไอ้งอนงอนออกมาใช่ไหมคุณผู้ชมเอ่อแมงสาบที่ตายแล้วอ่ะ
ตอบแล้วใช่ไหม
เออ
ผิดแต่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 
อะไรวะ
คิดว่าเป็นแมลงจริงเหรอ
<laughs> ทำไมต้องโกหกกันด้วยอ่ะคือคิดจริงๆว่ามันต้องเป็นขาเป็นจะงอยมันต้องเป็นอย่างเงี้ยมันต้องมีขาขาอะไรออกมา
ของชิ้นที่สามครับ เบิกตัว
ชิ้นที่สาม
โห
ไม่ต้องโหอะไร
หายากมาก
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังยังแบบหลอกเขาเลยเงาะเฉยๆทำเป็นอุยอุยอุยอยู่นั่นแหละ
อันนี้หายากนะ อันนี้จะบอกก่อนว่า
มีใบด้วยเหรอ
ต้องเอาเอานิ้วจุก
แสดงว่าเป็นน้ำถ้าใช้คำว่าจุ่ม
อย่าเอาจิ้มแบบนั้นเดี๋ยวน้องไอ้นี่
น้องอะไร
เดี๋ยวต้องเอาไปปล่อยอีก
มันโกหกเฉยๆหรอก แกงเย็น
แกงอะไรเย็น
เย็นเย็นมันคือเย็น
บอสต้องหยิบตัวข้างในขึ้นมานะต้องแบบควาน
ใช่ ต้องลุยแล้วล่ะ ไม่งั้นไม่มีทางรู้ผมบอกเลย
ปลาหมึก
อ่ะทายอีกแล้ว ปลาหมึกสามรอบแล้ว
<laughs> นึกไม่ออกขออีกทีเออมันเป็นเยยๆมันเป็นเหมือนเยลลี่ มันเป็นน้ำเย็นๆแสดงว่าน้ำแข็งมา
ตอบยัง
เดี๋ยวยี่วิจารณ์ก่อนดิ
นานจัง
มันคือปลาหมึกอ่ะปลาหมึกแบบว่าเอาไปทำต้มยำกุ้งอ่ะ
คำตอบสุดท้าย
ปลาหมึก
ตอบจริงจัง
ปลาหมึก
ไม่ใช่ อันนี้ต้องหยิบขึ้นมาให้คุณผู้ชมเห็นด้วย
โอ้ยง่ายอ่ะวุ้นมะพร้าว
ตอบคำตอบสุดท้ายไหม
วุ้นมะพร้าว
คำตอบสุดท้าย
คำตอบสุดท้ายวุ้นมะพร้าวมันคือวุ้นมันคือสี่เหลี่ยม
ผิด
ไม่ใช่หรอ ดมได้ไหม
ไม่ได้
มันคือชาไข่ไม่ใช่ไข่มุกอะ sugar เอ่อ brown sugar ที่ใส่ในน้ำพุดดิ้งมันคือพุดดิ้งเธอเอามาตัดหรือเปล่าพุดดิ้งมันต้องใหญ่กว่านี้ เฉาก๊วย เฉาก๊วย
คำตอบ
เป็นคำตอบสุดท้ายเฉาก๊วย
สวยยัง
ใช่หรอเฉาก๊วยหรอ
ใช่
เอ๋ที่ไหนมุก
เย้ยพิตตี้คำคอกูเลย
<laughs> เฉาก๊วยค่ะ ง่ายจังเท่าไหร่แล้วสองสองหนึ่งแล้วนะ
ยอมไม่ได้มุกยอมไม่ได้ชิ้นที่สี่มา
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เจ็บ
อะไรหรอ ให้รู้อย่างเดียวอย่างนี้หรอ
พร้อมนะ
โดนด่า
ทุเรียน
ขอห้านิ้ว
ถ้าทุเรียนเขาขอกินนะ
ได้
โอ้โหเย็นอีกแล้วอะเย็นเป็นแผ่นๆเหมือนเนื้อหมูอีกแล้วอะเดี๋ยวถ้าไม่ใช่เนื้อหมูไม่ใช่ไก่
ทำไมคิดว่าเหมือนเนื้อหมู
มันเย็นมันเย็นต้องแช่แข็ง
ให้ให้จับให้จับจับแบบเนี้ย
อะไรแล้วจะยกขึ้นมาทำไมอย่าเอามาใส่มือ
มันตายยังวะมุกน่ะ
อุ้ย
ทายมา ทายมา
ขนมชั้น
ตอบแล้วยัง
ขนมชั้น
ผิด
มันเป็นหยุ่ยๆเย็นๆเฮ้ยมันเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำอ่ะ
เอาจับ จับแบบ
อุ้ยมันคือมีชีวิตใช่ไหมอ่ะมันมีชีวิตมาก่อนไหมอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหกินน้ำลายเลย กินได้ไหมอ่ะเรากินกันไหม ปลามันคือปลา
ตอบ
ตอบว่าปลาเป็นปลาชนิดหนึ่ง
ผิด
อย่าขยับดิ
ใครขยับ
เฮ้ยมันมาขยับเองอ่ะได้เลื่อนจานไหมเมื่อกี้
ไม่
มันเอ่อตะภาพน้ำ
ตอบยังตอบยัง
ยากเลยอ่ะอยากชนะอ่ะทำยังไงดีอ่ะ เขาว่าเอ่อหอยเม่น
ตอบเมนบ้าอะไรลื่นขนาดนี้
ปลาหมึก
ปลาหมึกนี่ตอบทุกข้อ คำตอบสุดท้ายแล้วนะ
ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนคำถาม มันเป็นอุมอูมันเป็นนิ่มๆมันเย็นๆ
เอาตอบได้แล้วแหละจับเยอะเดี๋ยวเฉามือ
ตับหมูตับหมูไม่ใช่เหรอ
คำตอบสุดท้าย
ไม่เอาไม่ใช่ตับหมูอ่ะ
คำตอบสุดท้าย
อวัยวะภายในของหมู
คำตอบสุดท้าย
คำตอบสุดท้าย
ตอบผิด อ่ะให้สัมผัสไม่ให้สัมผัสก่อนค่อยเปิด
ที่มาเอามุกเปิดให้จ้า
เอาจิ้มแค่นี้พอแล้ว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 ก็ถอดให้เขา <laughs> ลิ้นวัวลิ้นวัวมันคือลิ้นวัวตอบตอบได้ไหมอ่ะ
ตอบได้
มันคือลิ้นวัว
แต่แต่แพ้แล้วนะตอบ
ก็ผิดอยู่ดี
เฮ้ย
มีในใจไหม
ไม่มีในใจ รู้สึกว่าหมูรู้สึกว่า
อันนี้ใครเท่าไหร่ละ
สองเท่า
สองเท่าสองเท่า
กัน อ้าวอันนี้แหละดวน
อันนี้คืออันสุดท้ายแล้วนะ มันจะต้องเป็นอะไรที่ทำให้เขากรี๊ดอีกแน่ๆเขารู้เลย
จาน จานนี้จะรู้แพ้รู้ชนะ
รู้อภัย
ไม่อภัยทั้งนั้น
เอาดี
ถ้าเกิดว่าชนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเจ๊ชนะรถเจ๊ก็จะใหม่เอี่ยมอ่องแล้วก็จะมีโคโยตี้สองคนแล้วพี่โอมก็จะต้องใส่บิกินี่ไปเต้น
ๆอ่าเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ นี่อะไรวะเนี่ย
อันนี้
มุก
มันทำ
จับจับดีๆหน่อยนะอันนี้น้องบอบบาง
น้องบอบบางแสดงว่าเป็นสิ่งมีชีวิตคือเขาว่าเขาทายถูก
อันนี้ห้ามจิกห้ามใช้เล็บเลย
ทำไม แสดงแสดงว่า
ต้องใช้แบบสัมผัสแบบนี้
แสดงว่ามันเป็นนิ่มๆมันเป็นหยืดๆให้เขากลัว
ลงอีกน้องไม่อยู่ต่ำ
ถั่วถั่ว
ตอบยัง
ขออีกทีหนึ่ง
ไม่ <laughs> ตอบแล้ว
ถั่วมันคือถั่วมันคือถั่วชนิดหนึ่ง
คำตอบสุดท้าย
คำตอบสุดท้าย ไม่ใช่ถั่วถ้าไม่ใช่ถั่ว
จับเลยจับเลยให้จับ
มันคือหอยเหรอไม่ใช่หอยมันต้องแข็งกว่านี้ มันคือผลไม้มันเป็นพวงพวงมันเป็นก้อนๆมันเป็นลูกๆแล้วมันก็ไม่แข็งมาก โอ้โหยากอ่ะเขารู้สึกว่ามันต้องเป็นสัตว์ <coughs> สัตว์อะไรเป็นพวงพวงก็ไม่มีอ่ะ สัตว์อะไรเป็นพวงพวงเพราะว่าถ้าเกิดว่าอันสุดท้ายอ่ะ
พวงนมหรือเปล่า
ไม่ถ้าเกิดว่าสุดท้าย <laughs> ถ้าสุดท้ายอ่ะยังไงเธอต้องเอาอันยากมาให้เขาอยู่แล้วเธอไม่เอาอันง่ายหรอกก็เธอกลัวแพ้มันเป็นแบบลูกๆอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นองุ่นมันก็ต้องเป็นเรียบๆ
สุดท้ายเนี่ยนานจังเลยนะขยายนานจัง
อ่าขอตอบว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
ได้เหรอแบบเนี้ย
ไกลไปเหรอ
ชนิดหนึ่งดิ
ลองกอง <laughs> ไม่ใช่
ผิดตอบแล้วถือว่าตอบแล้วไม่เอา
เอ้ยเขาก็แค่พูดไปอย่างนั้นเองอ่ะ
โอ้
อีกทีหนึ่ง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 
อย่าไปจิกน้องแบบนั้น
มันคือถั่วอ้าปากอ่ะมันคือถั่วอ้าปาก
ถั่วปากอ้า
ถั่วปากอ้า มันคือถั่วปากอ้าไม่ใช่ตู้เย็น
ภาษาจีนเรียกว่าอะไรถั่วปากอ้า
ถั่วปากอ้า ถั่วอ้าปากไม่ใช่ถั่วอ้าปากมันคือถั่วมันมันเหมือนถั่วเลยเดี๋ยวมันมีถั่วอะไรอีกอ่ะ มันต้องมีมันไม่ไม่อยากชนะ
สุดท้ายลีลาจังเลยอ่ะ
มันคือพุ่มดอกไม้
สักทีอะคำตอบ
มันคือพุ่มดอกไม้มันจะเป็นดอกอะไรสักดอกหนึ่ง
คำตอบสุดท้าย
คำตอบสุดท้าย
คือ
คือเป็นเป็นผลเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่แบบว่ามันมีอะไรอ้าๆออกมาหน่อยนึงแล้วก็มันจะเป็นพวงอย่างนี้เขาถูกชัวร์แน่นอน
เป็นคำตอบสุดท้าย
เป็นคำตอบสุดท้ายดอกไม้
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
ผิด
คืออะไรอ่ะ
นี่ดูก่อน
มันไม่ใช่พวงดอกไม้หรอ ดอกไม่ใช่ดอกมะลิไม่ใช่ดอกอะไรทั้งนั้นนะ เนี่ยมันเป็นลูกๆอ่ะคุณผู้ชมลูกตาอะไรหรอ ลำไย มันคือลำไย
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นลำไย
แน่ใจนะ
เพราะว่ามันเป็นพวงพวงอะไรก็ช่างยังไงมันก็ต้องเป็นพวง
คำตอบสุดท้าย
คำตอบสุดท้าย ทำไมหรอทำไมเดินหนีอ่ะ
รวยแล้ว
ถูกเหรอ
ให้ดูเองดีกว่า
โอ๊ยเห็ด
ฉันมีเบ้แล้ว
โอ๊ย เห็นไหมบอกว่ามันเป็นมันเหมือนมันเป็นพวงพวงอ่ะ มันก็ใกล้เคียงอ่ะ มันก็ใกล้เคียงอ่ะ
ได้คนทำข้าวเย็นให้แล้วมุก
เอาอีกสองอันได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ขอเล่นอีกได้ไหมอ่ะ
ไม่เอา
นี่ฉันแพ้แล้วเหรออันนี้อันนี้แพ้จริงๆเหรอ
แพ้ แพ้เอาละครับพรุ่งนี้บอสจะเป็นเบ้พวกผมหนึ่งวัน เห็นอะไรคือลำไยเป็นพวงๆ
เธอทำให้ฉันแพ้ คุณผู้ชม สนุกสนานกันไปนะแพ้จนได้เลยก็คิดไว้แล้วแหละว่าต้องหลอกเราอะแต่ก็ไม่คิดว่าจะหลอกกันขนาดนี้อะดูดิถ้าให้จับอะก็รู้แล้วแหละมันคืออะไรแต่ทีเนี้ยเห็นไหม เขาก็ใช้ได้นะเขาทายถูกเออก็ต้องให้เครดิตกันบ้างนิดนึงเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปเจฟฟี่หาทีมงานหาเกมมาให้เล่นครั้งต่อไปจะเล่นเกมอะไรกันแล้วฉันต้องเป็นเบสเธอใช่ไหม
ใช่
คือฉันต้องเป็นเบสที่เธอ
ห้ามโกรธ
ห้ามโกรธด้วย
ห้ามด่า
ห้ามด่าด้วยครึ่งวัน
วันเดียว
ครึ่งวัน
หนึ่งวัน
ครึ่งวัน
หนึ่งวัน
ครึ่งวัน
บอสย้อนไปดูที่ต้นคลิปนะคะแต่ถ้าบอสแพ้นะ
เธอจะเอาอะไร
ขอวันเดียวเป็นเบทีมงานหนึ่งวัน
แล้วไปดูกันว่าจะได้ทำอะไรนะคุณผู้ชมระหว่างอยู่บ้านโควิดเบื่อๆก็หากิจกรรมเล่นใครที่ชอบคลิปเจฟฟี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และใครที่ดูทาง YouTube อย่าลืมกดสับตะไคร้และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครั้งนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย
โอ้หนึ่งวัน อย่าใช้เล็บเดี๋ยวน้องไอ้นี่ห้ามือห้ามือห้ามือ ห้ามือ
ก็มีอยู่สองมือมือซ้ายกับมือขวาไปเอามาอีกไหนสามมือ ไม่มีอะไรที่มันกัดเรานะ มันต้องกัดด้วยเหรอ จะมีตัวอะไรอ่ะเขียดตะป่าอย่างเงี้ยเหรอ
กลัวอะไรบ้าง
ไม่กลัวอะไรเลย